โดนกัดยายถอนไปหมดแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้จะถอนแบบว่าที่อันไหนที่ว่ามันติดติดกันนะเพื่อนๆ ตัวอื่นมันจะได้โต กลบไว้ตัวข้างๆจะได้โต ป่ะได้แล้ว ก็จะมีมะเขือเทศสลัด แต่มะเขือเทศสลัดมีอยู่แล้วเนาะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนอีกเหมือนเดิมตามเคยนะคะ วันนี้แฟนยายจะกินแครอทกับไข่ดาวนะคะเดี๋ยวจะมาถอนแครอทดูบรรยากาศเมื่อวานยายอุตส่าห์เก็บมะเขือเทศไปว่าจะทำการตากที่ไหนได้พอไปดูพยากรณ์อากาศเพื่อนๆเอ้ยมืดมืดครึมครึมนี่หลายวันเลย มืดมืดครึมครึมแบบนี้3วัน แล้วก็วันที่4ฝนตก <laughs> สงสัยไม่ได้ตากหรอกมะเขือเทศยายจะได้เอาทำการแช่แข็งนะ เดี๋ยวค่อยตากวันต่อไป แม้เวลาจะทำเสือกไม่มีแดดเนาะยายมาเห็นตรงนี้เนี่ยพอเห็นตรงนี้คิดถึงบรรยากาศบ้านเรานะเนี่ยฟักทองข้าวโพดอะไรเงี้ยเลยคิดถึงแบบไม่รู้ว่าเนี่ยมายืนตรงนี้ พอมายืนตรงนี้คิดถึงเมืองไทยอ่ะ ปกติก็จะเฉยๆงงอ่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนนะเคยปลูกเนี่ยฟักทองกับข้าวโพดอะไรเงี้ยมันจะอยู่ติดๆกันแบบนี้ ก็เลยนึกถึงบรรยากาศหาเก็บใบผักไปให้ไก่ก่อนเพื่อนกะหล่ำยายเริ่มมามีหัวแล้วแม้ตอนแรกนึกว่ากะหล่ำหัวใจ ถ้ากะหล่ำหัวใจมันได้กินไว ผลสุดท้ายเป็นกะหล่ำไอเนี่ย ช้ากว่าเพื่อนเลยกะหล่ำธรรมดาใบใหญ่ๆไปให้ไก่กัน ไม่ต้องออกมันนี้ไม่ต้องออก เดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกโบนอนเจน เต้นหน่อยเต้นหน่อย เต้นโชว์มาที่นี่เราก็จะมาถอนแครอทกันดูยายจะถอนเอาที่หัวไหนที่ว่ามันโดนกัดไปก่อนเดี๋ยวจะเอาดินมากลบหน่อยนะเห็นไหม ยายจะมาถอนไอ้ที่ อันที่ว่าโดนกัดยายถอนไปหมดแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้จะถอนแบบว่าที่อันไหนที่ว่ามันติดติดกันนะเพื่อนๆ ตัวอื่นมันจะได้โต กลบไว้ตัวข้างๆจะได้โต เห็นเปล่าไม่รู้นะ ทนเอาหน่อยเด้อ มือหนึ่งถอน มือหนึ่งถือกล้อง ตามองอีกข้างหนึ่ง ถ้าตั้งมันก็มองไม่เห็นชัดเนาะ ดูสิ มันแน่น จะถอนตั้งแต่เล็กก็เสียดาย จะถอนทิ้งอะนะ เดี๋ยวค่อยเอากลบ ค่อยเอาดินกลบ อันนี้ก็โผล่ขึ้นมาข้างบนจ้างนี่ ต้องเอาดินกลบ ไม่กลบเนี่ยมันจะเขียว โอ้ยแดดออกแล้วเพื่อนๆแดดออกแล้ว ไปทำกับข้าว เดี๋ยวจะได้เอามะเขือเทศ ทำมะเขือเทศตากเลย เมื่อกี้ว่าไม่มีแดด จริงๆน่าจะถอนออกตั้งแต่แรกเห็นไหมอันนี้มันก็ไม่มีประโยชน์เลยเนาะ จะถอนก็เสียดายตอนแรก นี่ ถอนออกมันจะได้ไม่แน่น จะถอนก็เสียดาย <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะเอาใบมันออก เอ้า มีน้ำอยู่ตรงนี้พอดีเลย โชคดีจัง <laughs> นี่ อันนี้ที่โดนกัด บีทรูทก็หัวไม่โตแน่ปีนี้ เพราะยายไม่ได้ถอนออกเนาะ <laughs> แฟนยายชอบบอกถอนออก ถอนออก ยายเสียดาย เสียดาย หัวเล็กหัวใหญ่มันก็มีค่า มันก็กินได้เหมือนกันเนาะ พอดีมันมีน้ำอยู่ตรงนี้พอดี เอาไปต้ม ต้มกินเปล่าๆนี่แหละ แฟนใหญ่ <laughs> ต้มกินกับไข่ดาววันนี้ อาหารเพื่อสุขภาพ ปลอดสารพิษ ไข่เราเอง ผักเราเอง ไปไปไปแดดออก ไปได้แล้ว ก็จะมีมะเขือเทศสลัด แต่มะเขือเทศสลัดมีอยู่แล้วเนาะทำเมื่อวาน นี่นะคะ ต้มไว้แล้ว เดี๋ยวยายจะทอดพริกสเปน แฟนยายเขาบอกว่าเขาจะกิน เขาก็ไม่เคยกินเนาะเดี๋ยวยายจะทอด นี่มะเขือเทศ เดี๋ยวจะล้างให้มันสะเด็ดน้ำก่อน เดี๋ยวจะเอาไปตากแดดออก นี่นะคะ ทอดพริก อันนั้นเราจะทอดไข่ดาว นี่นะคะเพื่อนๆ ไข่ดาวยายทอดไข่ดาวเสร็จแล้วยายก็เอามันแครอทจากเนี้ยมาผัดในกระทะต่อ โรยเกลือไปนิดนึงเนาะจริงๆแฟนยายแกก็กินอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าอันนี้อยากให้มันอร่อยเนาะหอมๆ ส่วนนี้พริกทอดสเปนก็ได้ละมาเดี๋ยวเขาจับใส่จานมีอะไรมั่งไม่ใช่ในสวนของเราเอาปากกามาวงนะคะ มีอะไรมั่งกับข้าวแฟนยายวันนี้ พริกสเปนทอด แครอท ไข่ดาว น้ำเชอรี่ มันมะเขือเทศสลัด เนาะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ กาแฟรูมสบู่กายา ลืมบอกไป น้ำมันก็ของเราเองนะคะ เจียวมาจากหมู เจียวมาจากมันหมู จะบอกให้สุดยอดไปเลยนะคะ นี่แหละ การกินการอยู่การใช้ชีวิตแบบพอเพียง เนาะ น่ากินไหมโอ้สุดยอด มาทีนี้ก็มาผ่ามะเขือเทศกัน โอ้ยเพื่อนๆ จะตากได้แห้งหรือเปล่าวะแดดไม่มีเลย โอ้ยวันโกนแดด โอ้เสียดายมากเลยมะเขือเทศมันยังไม่สุกเนาะที่แดดมัน30กว่าองศาโอ้อย่างนี้มันไม่รู้ว่าจะได้แห้งหรือเปล่าเนาะน่าเสียดาย อาทิตย์นี้อากาศไม่ดีเลย ลองดูก่อน ลองดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวต้องรอวันไหนอากาศดีๆก่อน กลัวมันเสียของ ถ้ามันไม่โดนแดดมันก็จะบูดๆเนาะได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ทำการคลุกเกลือ กะเอาด้วยเกลือแล้วแต่เรา น่าเสียดายเนาะไม่ค่อยมีแดด บางคนบอกเอาเชื่อม เชื่อมมันใช้เวลานานเพื่อนๆเสียเวลามากเลยเชื่อมนี่มันต้องกินแบบหวานนะ แต่อันนี้มันเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเนาะ มันจะอร่อย แต่ถ้าคนชอบหวานก็เอาไปเชื่อม แต่ใช้เวลานานมากเลยเชื่อม นี่คลุกไว้ก่อนนะคะ ทิ้งไว้สัก10 นาที ให้มันเข้าเนื้อก่อน แล้วค่อยเอาไปตากกันเพื่อนๆ คลุกไว้ก่อน นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ น่าเสียดายไม่มีแดดเนาะ ค่อยดูปกติถ้ามีแดดแรงๆ ตาก2 วันก็ได้แล้วเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วันจะได้ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ ได้ย้ายมาหาอะไรกินก่อน ดูดิ มันก้อนเมฆมันเยอะ เนาะ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ